เหรียญหนึ่งบาทรับซื้อสูงสุดในราคา ห้าพัน บาทนะครับ ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByAonChannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมีประกาศรับซื้อนะครับเหรียญนะครับหนึ่งบาทนะครับสี่เหรียญนะครับผมรับซื้อนะครับในราคาสูงสุด ห้าพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญออเดอร์นะเป็นเหรียญออเดอร์ที่มีลูกค้าผมให้หานะครับ เป็นเหรียญที่มีลูกค้า ให้ผมหานะนะครับ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจดูคลิปนี้นะครับ ดูให้เข้าใจนะครับ อย่ากดข้ามหรือกดกอไปท้ายคลิปนะครับ ถ้าคุณกดข้ามกดกอไปเมื่อไหร่คุณไม่เข้าใจแน่นอนนะครับ ว่าผมรับซื้ออะไรยังไง แล้วคุณก็จะขายไม่ได้ แล้วคุณก็จะหงุดหงิดนะครับ โอเคก็ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนนะครับคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ และรู้สึกชอบนะครับ แล้วก็ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับการรับซื้อเหรียญต่างๆนะครับ ของผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามครับ กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ ได้รับข่าวสารแบบรวดเร็วแน่นอน เวลากระดิ่งมันเตือนมันก็เตือนแค่ครั้งเดียวนะครับ มันไม่ได้เตือนทั้งวันทั้งคืนนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่เนี่ยคุณจะได้รู้ได้เร็วกว่าใครนะครับ เพราะบางบางอย่างบางเหรียญเนี่ยมันผมรับไม่เยอะนะครับ รับจำนวนไม่เยอะนะ อย่างเช่นเหรียญสิบบาทปีห้าสองเมื่อคราวก่อนเนี่ยผมก็รับไปแล้วผมก็ปิดไปแล้วนะครับ คนไหนนะครับที่ แบบกดแจ้งเตือนไว้ก็จะทราบได้นะครับ ว่าจะรู้ได้รวดเร็วกว่าคนอื่นนะ เพราะมันจะแจ้งเตือนนะครับในหน้า YouTube นะ ก็ยังไงก็อยากให้แนะนำให้ทุกคนกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะครับ อืม จะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังว่าโอ้โหช้าไปอะไรอย่างนี้นะนะครับ โอเคนะครับ ส่วนคลิปนะครับ ผมก็จะลงนะครับ ทุกวันอังคารนะครับพฤหัสวันเสาร์นะครับ อังคารพฤหัสเสาร์นะครับ เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นนะครับ นะครับ ก็ลงประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามีคลิปพิเศษอะไรอาจจะลงแทรกไปวันอื่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ลงแค่สามวันนี้นะครับ ยังไงก็ ถ้าเกิดอยากดูคลิปผมเนี่ย ผมก็บอกเวลาไว้ตรงๆเลยนะครับ ก็รอดูได้นะครับ ตามวันที่บอกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มมันได้เลยนะครับ ไปเริ่มมันได้เลยนะ เหรียญ หนึ่งบาทนะครับ ที่ผมจะมารับซื้อตามออเดอร์นะครับ จะมารับซื้อตามออเดอร์นะครับ มันจะมีอยู่สี่แบบนะครับ มันจะมีอยู่สี่แบบนะครับสี่แบบนี้เนี่ย ถ้าใครมีครบเนี่ย ผมจะรับซื้อนะ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะ แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญลักษณะนี้นะครับ เหรียญลักษณะนี้คือเหรียญอะไรครับ เหรียญหนึ่งบาทหลังคุดนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ แบบเป็นปกตินะ พระเศียรกลับปกตินะครับแต่จะมีความพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันเป็นโค้ดนะครับ ตรงโค้ดตรงนี้นะ เห็นไหมโค้ดตรงนี้นะครับ โค้ดคำว่าคูณตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ โค้ดคำว่าคูณตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเคยประกาศรับซื้อไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นปะ โค้ดคำว่าคูณนะครับ ก็คือย่อมาจากหลวงพ่อคูณบริสุทธโธนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะ ซึ่งเหรียญอย่างเงี้ยมันจะมีโค้ดอย่างเงี้ยมันมีเยอะนะครับมันมีเยอะนะไม่ได้มันมีแค่เหรียญสองเหรียญนะมันมีเยอะนะถ้าทุกคนแบบบางบ้านอาจจะมีหลายเหรียญนะครับบางบ้านจะมีหลายเหรียญนะเพราะว่าสมัยก่อนคนไปทำไปทำบุญที่วัดก็แจกแจกกันมานะครับมีหลายเหรียญนะเนี่ยซึ่งที่ผมได้มาเรื่อยๆนะอันนี้ก็เป็นเหรียญนี่นะครับมีแล้วสามเหรียญนะเห็นไหมครับสามเหรียญแล้วนะไม่ได้ว่ามันมีแค่ผมเหรียญเดียวนะเห็นปะคำว่าคูณเนี่ยนะครับแต่นะครับแต่วันนี้ที่ผมจะมารับซื้อเนี่ยเหรียญแรกก็เป็นเหรียญปีหนึ่งบาทปีครุฑแบบนี้นะข้างหน้านี้นะที่เป็นต่อโค้ดคำว่าคูณครับส่วนเหรียญที่สองนะครับส่วนเหรียญที่สองนะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับเห็นปะรุ่นนี้ก็คือเหรียญหนึ่งบาทเสด็จนิวัฒน์พระนครนะครับเหรียญหนึ่งบาทเสด็จนิวัฒน์พระนครนะปีสองพันห้าร้อยสี่นะครับซึ่งก็ต่อโค้ดคำว่าคูณเหมือนกันนะครับเห็นไหมต่อโค้ดคำว่าคูณเหมือนกันครับแต่เหรียญนี้จะต่อสองโค้ดนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับต่อคำว่าคูณชัดเจนนะครับสองโค้ดเห็นไหมแบบนี้นะครับที่ผมจะรับซื้อนะนะครับนี่นะครับเห็นไหมเป็นเหรียญแบบที่สองนะครับที่ต่อโค้ดคำว่าคูณนะครับแบบที่สองนะส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับหลังวัดพระแก้วนะครับปีสองห้าสองห้านะครับเห็นไหมแบบนี้นะเหรียญเหรียญนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเห็นปะมันจะมีคราบเขียวๆอย่างเงี้ยมันนี้ไม่สวยเลยนะแต่ก็ยังมีราคานะครับเหรียญอย่างนี้ยังมีราคานะตั้งแต่ห้าร้อยบาทจนถึง หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นเหรียญเดี่ยวๆนะเห็นไหมครับต่อคำว่าคูณนะครับชัดเจนนะครับนี่นะครับคือแบบที่สามนะครับที่ผมรับซื้อนะแบบที่สามนะเห็นไหมครับแบบที่สามนะครับนี่เดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับแบบที่สามนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวเรามาต่อที่แบบต่อไปนะครับแบบต่อไปนะครับก็เป็นแบบสุดท้ายนะครับแบบที่สี่นะครับแบบที่สี่ก็เป็นเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับเป็นเหรียญหลังพระแม่โพธิ์ศพนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับที่ต่อโค้ดคำว่าคูณนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับต่อโค้ดคำว่าคูณนะครับชัดเจนนะครับแบบนี้นะนี่นะครับถ้าใครมีนะครับถ้าใครมีนะแบบนี้นะแบบนี้นะทั้งหมดสี่เหรียญแบบนี้นะครับสี่เหรียญแบบนี้นะครับครบครบแบบนี้นะผมรับซื้อนะในราคานะครับเหรียญละในราคาชุดละ ห้าพัน บาทนะชุดละ ห้าพัน บาทนะแต่ถ้ามาแยกเป็นเหรียญเดี่ยวๆนะครับถ้ามาแยกกันเป็นเหรียญเดี่ยวสมมติบางคนมีแค่เหรียญเดียวเหรียญรุ่นนี้เหรียญเดียวอะไรเงี้ยมีแค่แบบเดียวนะก็รับซื้อแต่เหรียญละห้าร้อยบาทจนถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญละห้าร้อยบาทจนถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับขึ้นอยู่ที่ความสวยงามของเหรียญนะครับขึ้นอยู่ที่ความสวยงามของเหรียญแล้วก็รุ่นของเหรียญแบบของเหรียญนะครับเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าใครมาครบชุดเลยนะครับ ก็ ห้าพัน บาทนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปนะ ห้าพัน บาทนะ ครบชุดแบบนี้นะ ห้าพัน บาทนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะ เหรียญชุดนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมประกาศตามหามานานแล้วนะครับ ลูกค้าผมก็อยากได้มานานแล้วนะครับ ก็ จะมาประกาศตามหาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีคนเข้ามาดูคลิปผมเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็ เผื่อบางคนเขามีนะครับ เผื่อบางคนเขามีผมก็มารับ รับหาให้เขาแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะ เผื่อคนไหนมีได้เออมาขายกันได้นะครับ จะได้แบบเออมีลู่ทางในการขาย เพราะว่าผมมั่นใจนะครับว่าเหรียญพวกนี้ช่องอื่นเขาไม่ประกาศรับซื้อแน่นอนนะ มีช่องผมคนเดียวเนี่ยนะผมมั่นใจนะ หรือว่าหรือว่ามีคนอื่นรับซื้อไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นะนี่ เออแต่ผมคิดว่าค่อนข้างมั่นใจแล้วกันนะ ว่าผมรับซื้อแค่คนเดียวนะ นะครับ ถ้าใครมีก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ เอ โอ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ อ้น Channel แปดแปดแปด นะครับ พิมพ์ในตัวภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์เล็กโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับ แล้วก็กดค้นหาเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็จะเจอช่องผมแน่นอนนะครับ ก็เจอช่องผมแน่นอนนะ ส่วนคนไหนนะครับที่ไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับ หรือแบบต้องการความรวดเร็วนะครับ ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ โทรมาได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้านะครับ จนถึงเวลา สี่ทุ่มของทุกวันนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่อยากให้ผมไปดูพระที่บ้านครับ หรือไปดูเหรียญที่บ้านนะครับ ก็ส่งรูปมาให้ผมดูก่อนนะครับ ประเมินราคาแล้วก็ประเมินดูว่าพระคุณมีอะไรบ้างก่อนนะครับ ผมจะได้แบบว่า เออพิจารณาได้ถูกนะครับ ส่วนถ้าจะให้ผมไปดูเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าอาจจะไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าบางทีมันเหมือนเป็นการวัดดวงนะ เพราะบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจนะว่าพระที่ผมรับซื้อเป็นแบบไหนรูปแบบยังไงนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ใช่พระดังๆก็ได้นะ บางทีอาจจะเป็นพระแบบบ้านๆ พระแบบเกจิทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะที่ผมรับซื้อไม่ได้ว่าต้องเป็นแบบ พระที่มันแพงๆเป็นล้านหรือเป็นแสนอะไรอย่างงี้นะครับ บางอย่างเนี่ยผมก็ไม่ได้หวังจาก คนทั่วไปแบบนั้นนะ เพราะว่ามันโอกาสมันน้อยนะที่คนทั่วไปจะมีพระแบบนั้นมันน้อยจริงน้อยมากๆนะ นะครับ ถ้าให้ผมพูดถึงเรื่องที่ไปเช่าพระอย่างเงี้ย ผมจะบอกให้ว่ามันเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆ ไปประมาณสิบบ้านอาจจะได้เช่าบ้านนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นพระที่มันแบบไม่เล่นกันแล้วก็ไม่แท้ทั้งนั้นนะ พระดังๆส่วนใหญ่จะไม่แท้ทั้งนั้นนะ เอาแบบที่ผมแบบไปดูมานะ อย่างเป็นพวก หลวงพ่อคูณรุ่นแรกๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่แท้เลยนะครับ เพราะว่ามีทุกบ้านนะ หลวงพ่อคูณมีทุกบ้านนะ เอาง่ายๆกันพระหลวงพ่อคูณมีทุกบ้าน แต่นับรุ่นเนี่ยที่เป็นรุ่นที่เขาเล่นกันก็มีไม่เยอะ และคนส่วนใหญ่คนที่มีกันเนี่ยก็เป็นพระเก๊นะครับ เพราะว่าผลิตมาแค่ประมาณ บางรุ่นผลิตมาแค่ สองพัน เหรียญอะไรเงี้ย ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับประชากรไทยมีตั้ง หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนนะ อันนี้ผมก็มาพูดให้ฟังนะคร่าวๆเผื่อคนไหนไม่เข้าใจนะว่าทำไมผมไม่ได้ไปดูที่บ้านเนาะอะไรอย่างงี้นะ ก็อยากจะให้เข้าใจผมตามนี้นะครับ ก็อยากให้เข้าใจผมตามนี้ ผมอยากซื้ออยู่แล้วนะของของคุณนะครับ แต่อยากให้คุณทำตามแบบ ทำตามแบบ กฎระเบียบที่ผมไอ้นี่ไว้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาของคุณและผมนะ เพราะว่าบางทีเราไปที่บ้านเนี่ย มันก็มีทั้งความเสี่ยงในเรื่องโควิด แล้วก็เรื่องเสียเวลากันด้วยนะครับ บางคนอาจจะต้องลางานหยุดงานเพื่อมารอเจอผมนะนะครับ ผมก็อยากจะเนี่ยเป็นวิธีเซฟสุดๆแล้ว มันจะได้แบบว่า เออชัวร์กว่านะครับ ถ้าผมไปดูได้โอกาสมันจะได้มีโอกาสการซื้อขายกันได้เกิดขึ้นจริงนะ โอเคนะครับ ก็พูดมาประมาณนึงแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ช่องผมด้วยนะครับ กดติดตามแล้วช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ จะได้สมาชิกครบ สี่หมื่น คน จะได้มาแจกของรางวัลกันอีกนะครับ จะได้มาร่วมเล่นเกมกันอีกนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ